ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วครับผม ในไลฟ์จะช้ากว่าในเกมนะครับ และในชีวิตจริงนะครับ ก็สำหรับผู้ใดนะครับ เตรียมตัวที่จะเคาน์ดาวน์นะครับผม ตอนนี้ ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด แล้วครับ เราจะเปิดโปรแกรมก่อน เราจะใช้โปรแกรมเอ่ออะไรนะ Happy New Year ใช่ปะมันชื่ออะไรนะ Happy New Year Time นี่ไง New Year Countdown นะฮะ มาแล้วเห็นไหม นี่หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวิเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้ดู จะจุดแล้วบอกนะพี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
สองหนึ่งแล้ว
สี่เรียบร้อยครับผม
เรียบ
เรียบร้อย จุดครับ จุด จุด Happy New Year ครับผม โอ้ย เจ็บคอฮะ โอ้โห เป็นพลุที่สวยงามมากนะฮะ ต้องทำเซตไนท์เปล่า สวยงามมากท่านผู้ชม
เออทำเซนไน
เฮ้ย อย่าทำเซตไนท์ ทำแอด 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 สวยงามมากท่านผู้ชม ปีนี้นะครับ ก็ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม โอ้โห เราได้ไลฟ์ติดต่อยาวนานนะฮะ มาเกือบสี่ชั่วโมงเลยวันนี้นะฮะ เหนื่อยนะ ยุงก็เยอะนะครับ ไม่ใช่อะไรสู้กับยุงนะฮะ ไม่ใช่ ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็จะมีอะไรใหม่ๆ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เจอนะครับ ในช่อง SoontornG เนาะ ใครใครกินกิน ใครใครอะไรดีนะครับ ก็อย่าลืมดูช่อง SoontornG นะครับ วันนี้ต้องขอบขอบคุณนะครับ ยังยังไม่ปิดครับผม บายครับทุกคน เรายังไม่จบกิจกรรมครับ จบยังจบยัง เป็นพลุที่สวยงามมาก ต้องขอขอบคุณทีมงาน supporter นะครับ ที่จัดทำอย่างสวยงามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่บอส พี่ฟ้า พี่เจนะครับ แล้วก็ในต้นตั้งแต่ต้นไลฟ์เนาะ ก็มีพี่คิน พี่คุณเอ็ม อะไรกัน เออ นั่นแหละครับ เยอะครับ จำไม่ได้ครับ มันเยอะเกินนะฮะ เนาะ ทุกคนก็ได้ทำการให้ความร่วมมือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างโอเคครับ เราจะมากดสุ่มกันนะครับผม พร้อมไหมครับทุกคน เราจะให้คุณเลือกสล็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนในเซิร์ชยูครับนะครับผม โอเคนะฮะ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว มันหลุดอ่ะ มันไม่ได้เข้ากล่อง คุณนิวแทนคุงครับผม คุณนิวครับ คุณนิวครับมานี่เลยครับ มานี่ครับผม เชิญทางนี้ฮะ เชิญอยู่หน้าโพเชิญอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ฮะ สักครู่นะฮะ ต้องก๊อปแมปไปด้วยครับ อย่าอย่าเปิดนะฮะ ใครเปิดขอให้ ขอให้ไม่ได้ของในวันนี้นะฮะ ขอฮะ คุณนิวครับ ผมจะจัดสล็อตก่อน คุณ ถ้าคุณเคยดูคลิปผมนะฮะ จะเจอนะฮะ จะเจอคลิปแบบนี้ใน jukucrush นะครับผม อย่า snipe นะครับ ใคร snipe ขอให้ไม่ได้ของนะฮะ โอเคครับผม เบอร์ครับผมเลือกเลยครับผม
หนึ่งถึงสี่อะ
หนึ่งถึงสี่ครับ เดี๋ยวนะพี่โบ๊ทอันนี้ให้อะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ แบบสี่สล็อตนี้ สามโอเคครับผม ทางนี้ครับผม ถุงแป้งฮะ เมากาไปด้วยกันครับ เชิญครับผม โอเคครับ ยินดีด้วยครับผม คนต่อไปครับผม พี่เจครับ ชื่อครับ
บอลบอลค่ะ
คุณบอลครับ
บอล
คุณบอลเชิญครับผม โอเคฮะ สักครู่นะครับ รบกวนลงจากโพเดียมนะครับ
อย่าตีน้องฉันโอ้โอ้มันกลับมา
เลือกเบอร์ครับผม หนึ่งถึงสี่ครับ สอง โอเคครับ ยินดีด้วยครับผม แมกเนตครับผม เชิญครับ คนต่อไปครับผม กดเลยพี่เจ ชื่อครับ
คนนี้ลงท้ายด้วยตัว L
L มีด้วยเหรอวะเอ่อใครวะ ใครวะ ใครตัว L ไม่รู้จริงนะเนี่ย ใครอ่ะ อ๋อ โอ้โอเค โอเค มาครับ มา มา มาครับ underscore มาอยู่ไหม
เออสักกออะไรสักอย่าง
มาเทเรียลอยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหม อยู่ไหมครับ
อยู่ในเซิร์ฟนะแต่ไม่อยู่ใน
อยู่ไหม
ไม่มี
หนึ่งถึงสี่โอ้หนึ่งโอเค
ไม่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 พี่กำลังนับอยู่เขาอยู่ไหนเจอปะ
อยู่ผมมาแล้วผมมาแล้ว โอเคครับครับโอเคฮะโอเคครับพี่เจเราเขาได้รับของเรียบร้อยแล้วครับผม เชิญครับผม
อู้คนนี้ใส่ชุดธีมเดียวกับพี่อยู่ตอนนี้
เทนนี่ใช่ไหม
ใช่
เทนนี่ครับมาตรงโพเดียมครับผม หนึ่งถึงสี่ครับเทนนี่ ทีทีอ๋อไม่เอาไม่ใช่ผิดคน เทนนี่เลือกเลยครับหนึ่งถึงสี่ สองยินดีด้วยครับสำหรับกล่องคริสต์มาสนะครับในวันนี้ เชิญครับผมกดเลยครับอ๋อ
โอเค อยากอยากลุ้นไหมอยากลุ้นไหมคนเนี้ย
อยากอยาก
มันเหลือใครบ้างวะ
มันเหลือใครบ้างวะ โอเคใครไม่ได้มายืนอยู่แถวนี้หน่อย มามามาใครไม่ได้ครับมายืนแถวนี้เลย อย่ามาแถวนี้นะครับ ใครขึ้นเวทีดีก็รอดนะครับใครตกเวทีก็เดี๋ยวจะจัดโลงศพให้นะครับผม
เออ คนนี้เนี่ย พูดง่ายๆเลยอยู่ในหมู่บ้านพี่
หมู่บ้านพี่ ใครวะ
สกินเสื้อสีเขียว
เสื้อสีอ๋อคนนี้เหรอแม็กบอยแม็กบอย
นะหน่อย
น้องบอยจ้ะมาเลยจ้ะหนึ่งถึงสี่ครับ หนึ่งอ่ะกูรู้ว่ามึงเรื่องสไนป์แน่นอน
<coughs> ต่อไหม
ครับกดเลยครับผม
อู้คนนี้กูใบ้ยังไงดีวะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอคิดแป๊บ โอเคคนนี้ ค่อนข้างมีอิทธิพลกับพี่มากน้องเนม
อ๋อน้องเนมครับเชิญขึ้นเวทีครับผม หนึ่งถึงสี่ครับผม
<laughs>
อ๋อไม่มีครับผมไม่ใช่หยอกเล่นเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
<chuckles> ฟักหมันไว้กันเถอะ
เอาใหม่เอาใหม่ จัดสล็อตก่อน
กำหมัดละ
อ่าโอเคฮะ เราจะทำการสุ่มหวยแล้วนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง โอเคครับ หนึ่ง สอง งวดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง โอเคนะครับ เราจะมีทั้งหมดห้างวดนะครับผม คนมีโอกาสได้ปะ สามเก้า งวดที่สอง สามเก้า มีไหมวะ
ใกล้เคียงใกล้
ห้า ไม่น่ามีใครได้ละ งวด งวดที่สาม ห้าห้า สี่ หนึ่ง งวดที่สี่ สี่ งวด งวดที่สี่ สี่หนึ่ง ห้า เก้า งวดที่ งวดที่ห้า ห้าเก้า อ่ะ งวดสุดท้ายครับ special แปด โดนแดกหมดทุกคนครับ แปดสี่ โดนแดกครับผม ไม่ต้องห่วงครับผม ขอบคุณทุกคนที่เล่นนะครับผม
เฮ้ย
โอเคครับผมก็ขอ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ อย่างที่เห็นใน คลิปนะฮะ ในเซิร์ฟ supporter นะฮะก็เราก็จะมีกิจกรรมนะเข้าดาวนะครับผม ขึ้นปีใหม่กันเนาะซึ่ง นำหลักโดยนะครับกันจังนะครับสุนทรจีเนาะ โอเคครับก็ ในกิจกรรมนี้ก็จะมีเข้าดาวขึ้นปีใหม่นะฮะก็จะมีแลกของขวัญอย่างที่เห็นไปนะครับซึ่งผมก็ได้ magnet มานะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะฮะ ก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ผมก็จะพยายามทำ คลิปให้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะพยายามจะทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะฮะรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็เหมือนจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งเนาะสถานการณ์จังหวะนี้ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับผมเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืม เข้ามาดูคลิปของผมด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ